สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยภพ ดั้มซิ่งครับ ว่าจะออกงานสักหน่อยนะวันนี้ ว่าจะเอาคันใหญ่มาลุยก็ ไปดูที่ขุดนะ น้ำเต็มเลย เช็ครถเช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ที่เทไม่ได้ครับพี่น้อง สุดท้ายก็กลับมาบ่อเล็กเหมือนเดิม ก็เทใกล้ๆครับ เที่ยวละ220 บาท ประมาณ100 กว่าเมตรครับ ใกล้ๆครับผม แต่ว่าได้ค่าเที่ยวปกตินะ ไม่ใช่ค่าเที่ยวปากบ่อครับ เอ้ยตรงนั้นมันเหลือกี่เที่ยววะ เฮ้ยไม่ต้องดึงดินไม่พอ <laughs> ดินจะไม่พอของเขาแล้วเนี่ย ทำไงดีเนาะ ไม่ต้องดึงหรอกมันไม่เต็ม มันไม่เต็ม ขุดอีก ไม่ต้องดึงหรอก อะ เด้ย โอ้ แล้วดินจะพอรถผมไหมเนี่ย ไม่พอก็ต้องพอแหละดินเที่ยวต่อไปอ่ะ เนี่ยผมขุดขยับมาก็ประมาณ เกือบเมตรหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังไม่พออีกดินอ่ะ ตัดกันขุดครับ คนขับไม่มี ก็วิ่งกันอยู่2คันครับ รถละชั่วโมงนะ วันนี้กะจะไปลุยขุดสระซะหน่อยนะโอ้แต่ว่า น้ำเยอะไปหน่อยครับ วิ่งไม่ได้ เอามาดูมูลลามักจก จกอะไรไม่รู้ มันทำอย่างนี้แล้วเราจะไปพอได้ยังไงดินรถเราเนี่ย อ๋ออย่างน้อยขออีกเที่ยววะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะอีกเที่ยวหนึ่งเนี่ย ฮะ อะไร ไหน ตรงนั้นนะ ไปเที่ยวเดียว เดี๋ยวรถนี่เที่ยวหนึ่ง ฮะ กระเป๋เว้ย ไอ้โยรถตะจ่าเจ๊ ถ่ายรถเจ๊ เรากีตาร์มาได้ไง เดี๋ยวจะไล่ ขุดแถวนี้ให้ได้สักเที่ยวหนึ่งเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเสี่ยภพ ดั้มซิ่งด้วยครับสวัสดีครับ